สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ แล้วก็ เรื่องของการใช้ชีวิตนะครับนะมุมมองบริการที่ครอบคลุมทุกด้านเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างๆนะมันบีบเข้ามาใกล้ตัวนะทำให้ทุกคนเนี่ย ต้องมีวิถีทางชีวิตนะที่ถูกต้องนะครับจึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะ โควิด-19 นะครับการกลายพันธุ์ของมันนะดูเหมือนว่ายังไม่จบโดยง่ายนะครับตราบใดที่ตัวรบกวนระบบนิเวศโลกเนี่ยนะยังไม่เปลี่ยนแปลงวิถีทางของชีวิตนะครับ เราจะมองเห็นว่านะจากสายพันธุ์นะครับเริ่มต้นนะของการระบาดนะที่อู่ฮั่นนะครับนะตอนนี้ก็กลายพันธุ์นะไปเป็นสายพันธุ์อัลฟานะที่มีต้นกำเนิดในอังกฤษ นะสายพันธุ์ ตัวเบต้านะครับที่มีต้นกำเนิดนะครับในอินเดีย เอาโทษทีนะครับ สายพันธุ์เบต้านะที่มีต้นกำเนิดในแอฟริกาใต้นะครับแล้วก็สายพันธุ์แกมมานะที่มีต้นกำเนิดใน บราซิลนะแล้วก็มีสายพันธุ์เดลต้านะครับที่มีต้นกำเนิดในอินเดียนะตอนนี้ก็โอ้โหแตกเป็นสายพันธุ์เยอะแยะไปหมด อย่างล่าสุดที่บอกว่ามีความน่ากลัวนะต้องจับตาดูก็คือสายพันธุ์แลมด้านะที่มีต้นกำเนิดที่เปรูนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อดูสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะต้องบอกว่า โควิด-19 คงยังไม่จบโดยง่ายนะตราบใดที่ตัวรบกวนระบบนิเวศเนี่ย นะยังไม่เปลี่ยนแปลงวิถีทางของชีวิตนะครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังข่าวมานะหลังจากที่ประเทศสหรัฐนะและอังกฤษเนี่ยมีการฉีดวัคซีนนะไปในปริมาณที่สูง ซึ่งเชื่อว่าจะสร้าง herd immunity นะครับภูมิคุ้มกันกลุ่มภูมิคุ้มกันหมู่นะ หลายประเทศนะครับที่ฉีดไปมากพอก็เริ่มเปิดประเทศนะกลับมาใช้วิถีดำเนินชีวิตปกตินะก็มีกิจกรรมไปต่างๆนานา นะครับมี ถอดหน้ากากเปิดหน้ากากนะครับนะไปทำธุรกิจนะรวมถึงสถานบันเทิงนะก็กลับมาเปิดอย่างอึกทึกครึกโครม นะจนเรียกว่าเหมือนกับวันประกาศอิสระเสรีภาพทีเดียว นะครับ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นนะผมเชื่อว่า นะไม่น่าจะเกินในสิ้นปีเนี่ยนะครับนะผมคิดว่าน่าจะมีการระบาดระลอกใหม่ นะจากการกลายพันธุ์ นะครับของเจ้าโควิด-19 นะซึ่ง ถ้ามนุษย์เนี่ยนะครับนะยังมองไม่เห็นว่าตัวเองเป็นตัวรบกวนระบบนิเวศโลกอย่างไรนะยังไม่เปลี่ยนแปลงวิถีทางของชีวิตนะครับในการดำเนินชีวิต ในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะจนทำให้ไปรบกวนนะระบบนิเวศโลก ทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าผมสังเกตเห็นนะสัญญาณหลายตัวที่ธรรมชาติส่งออกมานะถึงสัญญาณเตือนเช่น ฝุ่น PM 2.5 นะครับในหลายปีที่ผ่านมานะรวมถึงในบ้านเรานะครับฝุ่น PM 2.5 นี่มากขึ้นเรื่อยๆนะมันเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วต่อมาก็มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะซึ่งเป็นโรค นะทางระบบทางเดินหายใจนะปอดอักเสบนะครับ แล้วก็ มันมีผลทำให้มนุษย์เนี่ยต้องลดกิจกรรมนะครับต้องลด การดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะจากเมื่อหลายทศวรรษที่แล้ว กิจกรรมทางโลกาภิวัตน์กิจกรรมทางการเดินทางนะการท่องเที่ยวนะครับการขนส่งนะข้ามไปที่ไกลๆ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย นะใน สภาวะนะครับที่ เราเห็นถึงความเสื่อมในระบบนิเวศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์เนี่ยนะ เจอสิ่งเหล่านี้มนุษย์ก็มีความสามารถ นะที่พยายามจะปกป้องตัวเองนะโดยการวิจัยโดยการค้นคว้านะโดยการสร้างโดยการผลิตวัคซีนขึ้นมานะเพื่อจะกำจัดเจ้าโควิด -19 เนี่ยซึ่งผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ธรรมชาติส่งมานะเพื่อเตือนสติมนุษย์นะครับเจ้าโควิด -19 เนี่ย มันส่งมาให้เห็นมันเหมือนแว่นขยายที่ส่องให้เห็นจุดเปราะบางนะในวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ นะในระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะ มันบ่งบอกถึงการใช้ชีวิตที่ผิดไป นะการใช้วิถีชีวิตที่ไม่ตอบโจทย์นะไม่สอดคล้องกับธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นธรรมชาติมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นตัวรบกวน นะเพราะฉะนั้นโควิด -19 ถูกส่งมาเพื่อกำจัดตัวรบกวน นะตัวรบกวนก็คือตัวที่มันไม่ได้ทำให้ ความเปลี่ยนแปลงเป็นไปของระบบนิเวศของธรรมชาติมันยั่งยืนนะครับเพราะมนุษย์นี่ส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ทำลายมากกว่าทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มีการผลิตนะครับมลพิษต่างๆมากมายนะมลพิษทางน้ำนะทางดินทางอากาศอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากโลกที่มันควรจะมีการ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนนะครับ ในดินน้ำอากาศเนี่ยนะครับมันก็ไม่ยั่งยืนนะเพราะฉะนั้นธรรมชาติมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นตัวรบกวนเป็น disturbance นะครับเป็นสิ่งรบกวนเป็น noise อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมองนะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติจึงส่งโควิด-19 นี้นะมาเพื่อจะกำจัดตัวรบกวน อันนี้ก็คือมาจากทฤษฎีระบบนะครับ เมื่อเรามองถึงระบบ นะในทางวิทยาศาสตร์นะอย่างเช่นระบบนิเวศนะครับในทางด้านระบบปิดนะในเคมี นะในทางวิศวกรรมเนี่ยนะเมื่อมันมีการรบกวนระบบเนี่ย ซึ่งเราเรียกว่า disturbance เรียกว่า noise นะตัวกวนเขาแต่ระบบนี้จะพยายามตอบสนองเพื่อจะกำจัดหรือลดตัวรบกวนนั้นนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าโลกเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นตัวรบกวนมันเป็นตัวที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของมันไม่ยั่งยืนนะมนุษย์นี่เป็นผู้ทำลายนะเพราะฉะนั้นโควิด-19 ก็เป็นตัวที่ส่งมานะเพื่อจะกำจัดตัวรบกวนนั่นเอง แต่มนุษย์ก็พยายามนะที่จะกำจัดไอ้ตัวที่จะมากำจัดตัวรบกวนนั้นนะก็ผลิตวัคซีนออกมานะครับด้วยความเชื่อมั่นว่าวัคซีนจะช่วยป้องกันตัวเองให้อยู่รอดได้ แล้วเราก็จะเห็นนะครับพฤติกรรมนะของเจ้าไวรัสโควิด-19 นี้ในการกลายพันธุ์นะเพื่อความอยู่รอดของมัน นะมันก็กลายพันธุ์นะเพื่อจะต่อสู้ต่อต้านหลีกเลี่ยงหลีกหนี นะครับเจ้าวัคซีนนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นมันมีสายพันธุ์อัลฟานะเบต้าแกมมา นะครับเดลต้าแล้วนี่ก็จะไปเป็นแลมด้านะ ซึ่งผมดูแล้วก็คงจะ ยังไม่จบง่ายๆนะครับโควิด-19 นะยังไม่จบโดยง่ายนะตราบใดที่ตัวรบกวนระบบนิเวศโลกเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนแปลงวิถีทางของชีวิตเรียกว่าพูดง่ายๆคือยังไม่สำนึกนั่นเอง ด้วยความสามารถนะครับด้วยความอหังการของมนุษย์นะว่าเราสามารถผลิตวัคซีนได้เราสามารถควบคุมได้เราสามารถจะโต้ตอบกับเจ้าไวรัสกลายพันธุ์ได้เนี่ยนะครับก็สู้กันก็ใครชนะไม่รู้หรอกครับแต่ว่าสงครามชีวภาพเชื้อโรคนี้ก็คงจะรบกันไปอีกพักใหญ่นะคงยังไม่จบโดยง่ายนะตอนที่ผมดูนะครับตราบใดที่ตัวรบกวนระบบนิเวศโลกก็คือมนุษย์นี่แหละครับ นะยังไม่เปลี่ยนวิถี ทางของชีวิต นะครับยังไม่ใช้สติปัญญา นะครับนำหน้าในการดำเนินชีวิตนะยังใช้ ความอยากนะความโลภโกรธหลงเนี่ยนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับด้วยความเชื่อนะว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติ จะเป็นผู้ที่สามารถกำราบโควิด-19 ได้นะพอกำราบมันเสร็จด้วยวัคซีนนะครับก็มีความทะนงตนเนี่ยที่จะเปิดหน้ากาก ที่จะกลับไปใช้วิถีชีวิตแบบเก่าๆนะครับนะที่จะไปใช้ความโลภโกรธหลงในการนำนะในการกินใช้เที่ยวเล่นเหมือนเดิมนะ โดยที่ไม่สนใจนะก็คิดว่าตัวเองควบคุมมันได้ด้วยความสามารถด้วยวัคซีนนะครับ ที่คิดค้นวิจัยนะสร้างผลิตมันขึ้นมานะครับแต่เจ้า ไวรัสนะครับที่ส่งมาจากธรรมชาติเนี่ยนะการกลายพันธุ์ของมันก็เป็นคำตอบที่บอกว่ามันก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ <laughs> มนุษย์สร้างวัคซีนสู้มันมันก็ไม่ยอมแพ้มันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆหลบหลีกเลี่ยงนะภูมิคุ้มกันนะภูมิ ที่สร้างจากวัคซีนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในหลายประเทศเนี่ยแม้จะฉีดวัคซีนไปแล้วนะอย่างในสหรัฐในอังกฤษ นะครับในอิสราเอลหรือหลายประเทศในยุโรปเนี่ยแต่ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นนะก็แสดงว่าภูมิคุ้มกันหมู่ทฤษฎีนี้เนี่ยนะยังเป็นบททดสอบนะในช่วงหลายเดือนนับจากนี้ไปนะครับ นะว่าจะสามารถจำกัดได้หรือเปล่าแต่โดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยเมื่อมองจากทฤษฎีระบบ เมื่อมองจากการถูก รบกวนนะครับจากมนุษย์นะซึ่งเป็นตัวรบกวนเป็นตัวทำลายเนี่ย เหมือนธรรมชาติส่งโควิด-19 รวมถึงโควิด-19 กลายพันธุ์เนี่ยนะครับเพื่อจะมากำจัดตัวรบกวนนั้น เพื่อให้ปรับเข้าสู่สมดุลใหม่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สำนึก ยังไม่ระลึกรู้ถึงวิถีทางชีวิตที่ดำเนินมานะครับว่าไม่ถูกต้อง ว่าไม่สอดคล้องไม่ทำให้ธรรมชาติเนี่ย นะครับอยู่อย่างยั่งยืน นะมีการทำลายธรรมชาติสร้างมลพิษทางดินทางน้ำทางอากาศนะครับ สร้าง สิ่งที่เขาเรียกว่ามันไม่เป็นมิตรนะครับกับธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติก็กำลังนะเอาคืน นะครับแล้วโดยความเชื่อส่วนตัวผมนะก็คิดว่า เมื่อจบจากโควิด-19 เนี่ยนะครับนะมันจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะครับของ มนุษย์นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องอีก นะรวมถึงการชะล้างครั้งใหญ่นะจากความเสื่อมความทรามต่างๆนะครับซึ่งผมก็ได้พูดได้ฟังนะในคลิปก่อนหน้านี้นะว่าสัญญาณใกล้ภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ เมื่อศีลธรรมเสื่อมลงมาจนถึงจุดเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมเชื่อว่าธรรมชาตินั่นนะส่งสัญญาณเตือนเรามาเป็นระยะระยะนะครับ มันนิมิตพระอรหันต์เนี่ยก็เป็นสัญญาณจากธรรมชาตินะครับนะที่ส่งผ่านมาในนิมิตของพระอรหันต์นะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพนะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องของนิมิตหรือภาพที่เห็นในจิตนะของผู้ที่มีอภิญญานะที่สามารถรับรู้ได้ เพียงแต่ว่าเพื่อผมมามองประกอบกับสิ่งที่มนุษย์ทำไปกรรมของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นะก็เห็นว่ามันมีความมีเหตุผลอยู่นะครับก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel เสร็จนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ